สวัสดีครับผม สบายสบายสไตล์ลาวครับผม ไหน เด็กอดออม เป็นเด็กต้องรู้จักอดออม ไปเอาเงินมาจากไหนเนี่ย หนูไปเอาเงินมาจากไหน แล้วเราจะอดออมด้วยวิธีการทำยังไงครับ ฮะ เราต้องเอาไปเก็บไว้ที่ไหนครับ ไหนพาไปดูดิ เราจะเก็บตังค์ไว้ที่ไหนได้ เร็ว พาไปดูซิลูก มาเร็ว พาไปดูก่อน ไหนอะที่เก็บตังค์ที่อดออมอยู่ตรงไหนเร็ว ไหนปกติหนูหยอดเงินที่ไหน เร็ว เอาตังค์ไปเก็บที่ไหนลูก ไหนพาป๊าไปดูดิ เก็บตังค์ที่ไหนเร็วๆ ชี้มั่วอีกแล้ว ไหนปกติหนูเก็บตังค์ที่ไหนเร็ว พี่เสืออยู่ไหน พี่เสือ พี่เสือเก็บตังค์อยู่ไหน พาไปดูดิ พาดู พาไปดู พี่เสือเก็บตังค์ อ๋อ นี่นี่พี่เสือเก็บตังค์ เดี๋ยวป๊าหยิบให้ เนี่ยเหรอ พี่เสือเก็บตังค์เหรอ อ่ะ ทำยังไง โชว์ไปดิ อ่ะ ทำยังไง ใส่เก็บยังไงอ่ะ หยอดตรงไหนเล่า ไอ้นี่ตลกว่ะ พอทำคลิปแล้วก็กวน ไหนหนูหยอดตังค์ยังไง ปกติอ่ะ เอา เก็บยังไง หนูหยอดตังค์ยังไง เอา เร็ว ไม่เก็บเหรอ นะโม <laughs> กวนประสาท ไหนหยอดยังไงเร็วๆ เอ้ย เนี่ย ไม่ หยอดเป็นใช่ไหม เห็นไหม หยอดเต็มแล้วมั้งน่ะ โอ้ ตังค์เต็มแล้วมั้งน่ะ ป๊ายืมไปซื้อของได้ไหมอะ โอ้ หยอด โอ้โห เหรียญ 10 เหรียญ 10 โอ้โห หยอดเยอะๆ หยอดเยอะๆ ป๊าจะได้เอาไปซื้อเครื่องดื่มของป๊าได้ไหม ป๊ายืมไปซื้อเครื่องดื่มของป๊าก่อนได้ไหม ได้ไหม ได้หรือไม่ได้ ได้เปล่า ไม่ได้ <laughs> ใส่หัว ยืมไปซื้อเครื่องดื่มก่อนไม่ได้เหรอ ได้ไหม ได้เปล่า โอ้โห หยอดใหญ่เลยเว้ย เออ ดี หยอดให้ครบ หยอดให้มันครบ ให้ได้กลมหนึ่ง ดีมาก <laughs> อ่ะ เต็มแล้วนะ โอ้โห เต็มแล้วนะ โอ้ เต็มแล้ว ได้กลมหนึ่งแล้ว ไป เดี๋ยวป๊ายืมไปซื้อของก่อนนะ ได้ไหม โอ้โห ช่างเป็นเด็กดีจริงๆ หรือซื้อกลมหนึ่งได้ไหม ยืมไปก่อนนะ ป๊ายืมก่อนนะ ได้ไหม ได้เหรอ ซื้อกลมหนึ่งนะ เอากลมหรือเอาแบนดี เดี๋ยวป๊ายืมก่อนนะ หวาน